มึงหายไปไหนมาวะไหนบอกจะมาตั้งแต่2 วันที่แล้วแล้วอ่ะ กูโทรไปก็ไม่ติด
ผมก็ไปหาทางหนีพี่ไง มันไม่ได้ง่ายนะ เดี๋ยวนี้ชายแดนแม่งเข้มมาก โทรศัพท์เครื่องเก่าของมันทิ้งไปแล้วพี่ก็ถูกตาม
แล้วลูกเมียกูอ่ะ
คนของตำรวจเฝ้าอยู่อ่ะ ผมเข้าไปไม่ถึงตัวเลย
แล้วไหนมึงบอกมีปัญหาอะไรไงกูรอไปอาทิตย์แล้วเนี่ยจะไม่ได้เรื่องเหี้ยอะไรเลย นี่มึงรู้ใช่ไหม ถ้าพวกมึงเล่นตุกติกอ่ะแล้วถ้ากูถูกจับได้กูจะลากพวกมึงไปลงนรกกับกูให้หมดทุกตัว
ใจเย็นพี่ ผมหายใจไม่ออก เอาดื่มก่อนพี่จะได้เย็นลง พี่ฟังผมนะ เรารู้จักกันมาตั้งแต่ตอนที่ผมเป็นตำรวจ พี่ต้องเชื่อใจผม ตอนนี้ผมเคลียร์ทางฝั่งลาวให้แล้ว เหลือแค่หาพาสปอร์ตกับพาลูกเมียพี่หนี ผมขอเวลาแค่3 วัน ผมจะหาทางพาลูกเมียพี่หนีไปให้ได้
3 วัน 3 วันอีกแล้วเหรอ ก็ได้ กูจะรออีก3 วัน แต่มึงกลับไปบอกมาดามมึงนะ ถ้า3 วันนี้ยังไม่ได้เรื่องเหี้ยอะไรอีกอะ ลงนรกกับกูแน่
ผมยังไม่ได้บอกอะไรพี่อย่างนึง มันไม่เคยมีใคร ที่ขู่มาดามแล้วจะได้ตายดี พี่อย่าลืมนะว่าชีวิตพี่ทั้งคู่อยู่ในกำมือเธอ เอาว่าพี่ ผมอยากให้พี่อดทนอีกนิดนึง เดี๋ยวมันจะพังมาเป็นท่าอีก อดทนนิดนึงนะพี่
ฮัลโหลกิ่ง เป็นไงบ้าง ใจเย็นก่อนนะกิ่ง ไม่เอานะ <laughs> เออดีแล้ว ถ้ามันถามอะไรอ่ะ ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไป แล้ว ลูกเป็นไงบ้าง จริงเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
คนของตำรวจเฝ้าอยู่อ่ะผมเข้าไปไม่ถึงตัวเลย
แล้ว กิ่งโทรมาหาพี่ได้ไง อีเหี้ย มึงหลอกกู มึงเป็นใครเนี่ย แล้วน้องคนเดิมไปไหน
โหพี่ห้องเละยังกับผ่านสงครามมาเลย ให้หนูช่วยทำความสะอาดให้ดีไหมคะ
มึงไม่ต้องเสือก มึงไม่น่าไว้ใจ
หนูเองค่ะพนักงานเมื่อกี้ หนูมาทำความสะอาดห้องพี่ค่ะ
พี่ พี่กรณ์ พี่กรณ์ พี่อยู่นี่จริงๆด้วย ทำไมพี่เป็นแบบนี้ล่ะ แล้วนี่พี่ไม่ดีใจเหรอ ที่กิ่งมา
แล้วกิ่งมาที่ได้ไงอ่ะ แล้วพวกตำรวจอ่ะฮะ ไอ้พวกเลวนั่นน่ะตามกิ่งมาหรือเปล่ากิ่งฮะ กิ่งหลอกพี่ใช่ไหมฮะกิ่งพามาหาพี่เหรอ
ไม่มีใครมา
ฮะ กิ่ง
พี่ปล่อยละพี่หายใจไม่ออกพี่ตั้งสติหน่อยสิ
พี่ขอโทษกิ่งพี่ขอโทษ พี่ขอโทษ
จับมันขึ้นมา
จับอะไรกูเนี่ย ชั่ว เลวเว้ย พวกมึงไง มึงจะกลายเป็นแบบนี้
ปากดีจังนะ มึงแน่ใจเหรอ ว่าเป็นเพราะกู
ใจเย็นๆสิคะมาดามอย่าเพิ่งรีบร้อน หนูว่าเสียดายเสียดายพี่เขาจัง
ปล่อยกูเลยจังไร
แหม หุ่นแบบเนี้ย มันน่านะ
ปล่อยกู ปล่อยกูนะ
เอามาสิจ้า my friend
กิ่ง ปล่อยกูนะกิ่ง ปล่อยกูกิ่ง ปล่อยกูนะเว้ยปล่อย กิ่ง มึง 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 ไอ้เหี้ยบีม กูนึกแล้วต้องเป็นมึง ไอ้ชั่ว
สถานการณ์ตึงเครียดว่ะ ยิ้มหน่อยยิ้ม ยิ้มสิ
เฮ้ย ชั่ว ไอ้ชั่ว เฮ้ย มึง
ใจร้อนนะ
มึงกลับมาจาม มึงไม่รอดแน่ จะบอกตำรวจให้หมด ชั่วไอ้พวกเหี้ย ทำเหี้ยอะไร
มึงปะ ว่ากูขำอะไรกัน มึงเห็นปะ ใครนอนอยู่นะ
จริง
เฮ้ยเดี๋ยวมันตื่น
มึงทำอะไรเมียกู ไอ้สัส
มึงรู้ปะ ว่าตอนที่กูทรมานมันอะ แม่งโคตรสะใจเลยว่ะ
ไอ้ชั่ว มึงปล่อยเมียกูเดี๋ยวนี้นะ
กูปล่อยแน่ เดี๋ยวกูจะให้มึงดูอะไร สักเล็กน้อย
ชั่ว เหี้ยอะไรมึง
<laughs>
ไอ้เหี้ยบีม
ยิ้มดิยิ้มยิ้มยิ้ม
ทุย
วันนี้คนสวยของเรา
เฮียบีม
ดูสิวันนี้เรามีใครมา
กิ่ง กิ่ง กิ่ง
เฮ้ยวันนี้เรามีแขกพิเศษของเราด้วย ใครนะ โอ้
ทำเหี้ยอะไรเนี่ยบีมอย่ายุ่งกับเมียกูนะ
ย สวยปะ เฮ้ย
เฮียบีม
ตื่นดิ ตื่น ตื่น ตื่นมองกล้องหน่อย ยิ้มหน่อยสิ ยิ้ม บอกให้ยิ้ม ยิ้มยิ้ม
ไอ้บีม
มึงเห็นปะ เมียสุดที่รักมึงไง
กิ่ง กิ่ง
โอ้ย น่าสงสารจัง
เฮียบีม มึงทำอะไรเมียกู มึงปล่อยกิ่งอยู่นี่นะ ไอ้บีม ไอ้ตั๊ก ไอ้บีมมึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ ไอ้บีม กิ่ง กิ่ง มันทำอะไรพวกกูไม่ได้หรอกไอ้พวกเหี้ย